สวัสดีครับวันนี้จะมาทำเสียง ASMR เสียงเพราะๆไพเราะนอนหลับสบายนะครับทุกคนนะครับ ต้องเอาเสียงดินสอก่อนเลยนะครับ ไม่พังหรอกครับ ถ้าใครคิดในใจว่ามันจะพังไหมเนี่ย ไม่พังหรอก ไม่พังหรอกครับผม เอาอะไรดีนะ เอาอันนี้ได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็ไม่ดี แป๊บนึงนะครับ เสียงพลาสติกนะครับ ต่อไปเสียงพิมพ์คีย์บอร์ดแล้วกันนะครับทุกคน อ๋องั้นจบแล้วนะครับ บาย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 。